มอไซค์มาเต็มเลย
ประกาศแล้วดิวโดนใบแดงคืออะไรอ่ะ
ยังไม่ประกาศ
โทษทีเช็คเฉยๆ
แก๊งมอไซค์ซ้ายมือ
นุ่งอ่ะโอ้โหนี่ไง
ไม่มีใครแล้วผมเฮ้ยผมสงสัยไปก่อนแล้วป่ะพี่
เอาแล้ว อุ้ยไปแล้ว
พวกโปรแกรมช่วยเล่นนี่คือมันใช้แบบว่าใช้โปรแกรมตามปะ
มัน
ซีซั่นอีกแล้วเหรอ
ช่วยเล่นอะไรอ่ะมันมีหลายอย่างเลยเบส
เงินในบัญชีไม่พอพี่
ทุกวันเลยเนาะ แต่คนเลสั้นอ่ะ
ปืนเงี้ยเสก
ไม่ใช่เลชั่นมันเป็นหมาย
เช้าอะไรเงี้ย
ผมออกให้พี่ช่วยพี่ได้100,000อ่ะ
สวยปืนหน่อย
ผมเตะ
ถ้าพี่ประกอบอะ
ผมเตะแท็กมาขับขายยา
50
ผัวเมียเขามาเล่นซ่อนไฟกับผมเนี่ยผมตีผัวเขาตายแล้วจุดหมดอ่ะ
มีแคปขายไหมครับ
ศพเมียผมตีทิ้งได้ไหมถ้าหมันไส้อ่ะ
มีแคปขายไหมครับ มีแคปขายไหมครับ
เป็นคนดีด่ะ
มีแคปขายไหมครับ
เขาเหม่อครับเขาเหม่อ
ดีไป
มีแคปขายไหมครับ
ไม่มีเลยครับพี่
โอ้สเลออ้าว
ชนะไงก็เลยให้
ดูดิคนดูปฏิเสธน้ำใจ ช่วย100,000ก็น้าบอกเสลอด่าผมดูดิ
ได้นอนอยู่งั้น
พูดได้ชื่นใจว่า50ขวดแรกหมดกันแล้วทุกคัน
แล้วครับ
คิดว่าใช่
จะหมด70แล้วครับ
เหลือขวดสุดท้าย
สวยมากเด็กๆเหลืออีกนิดนึงวันนี้แต่หลังไอ้ดอกไผ่นิดหน่อยก็เสร็จแล้ว
ตอบให้ชื่นใจหน่อยครับว่าพรุ่งนี้มีอีก
พรุ่งนี้มีอีกแน่นอนฮะ
นะฮะทุกคน
ใจจัง
ไม่แล้วก็ยังมีที่ท็อปอีก150
หน่อยท็อปเล็กน้อยแป๊บเดียวก็หมด
อ๋อน้ำมันตา
คือของล็อตของ
ท็อปมัน
คุณนอนแล้วเพิ่งวาวเสร็จครับผม พี่ตื่นเป็นคนตรงๆแบบนี้เหรอครับ
ครับได้อีกน่าจะประมาณไม่ถึงพันแล้วน้อยแล้วทีเดียวก็หมดแล้วเอาง่ายๆอ่ะหลังนี้คือมึงเอาปะล่ะ
ไม่ถึงพันนี่เหลือประมาณ900ป่ะพี่
เยอะไหร่เอาจริงใจคุยกันมีเท่าไหร่
เอาปะล่ะ
หลังเที่ยงคืน
600
เป็นเรียนเช้า
พรุ่งนี้พี่ชามขายวันหนึ่ง
ได้พรุ่งนี้พี่ทำได้
ให้มันขายแป๊บเดียวมึงมาแบบนี้มันแป๊บเดียวเว้ย
เราดูลูกนี้ลูกไหน
ไปก็ได้มั้งต่อเลย
ไอ้เชี่ยพวกผีพนันนี่มันเล่นกันทั้งวันจริง พี่เห็นโต๊ะมันเต็มทุกวันเลย
อยู่นี้เหรอเนี่ย
เออ
พี่เราต้องไปเปลี่ยนไอ้นี่ก่อนนะ
ขึ้นรถ
ช่วยกันคนละ100ขอบคุณครับบูลด็อกมี
ช่วยกันคนละ100
นอกเมืองคู่
ที่เดิมมะ
เลขอะไร
ด้านล่างพี่
922พี่922
ข้างล่างไหม
เอาไหนเอาไหน
เดี๋ยวมาพี่
เมืองน่าจะเจอ red dot ป่ะเพราะ red dot รวมเลเบล
ข้างไอสนามบินล่าง
ก็ได้บวกเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ใช่ตีสอง นอกเมืองในเมือง
ลูกไหนดีอ่ะมึงสเกลดูดิ
น่าเจอคู่รักแซนด์วิช
ลูกไหนก็น่าจะเจอหมดเลยพี่เพราะว่าแก๊งมันเยอะช่วงเวลานี้
ร่วมด้วยช่วยกัน
ลูกไหนก็น่าเจอมึงเลือกเลยมึงอยากเล่นลูกไหนมึงเลือกเลย
ในเมืองปะ
คลอง
ในเมืองก็ได้พี่เพราะเราอยู่ในเมืองกันหมด
โอเค
เล่นเสร็จจะได้ขายยาต่อ
โอเคงั้นในเมืองมา
สวยสวยถูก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 
งั้นผมจอดที่เดิมแล้วเข้าไปเลยเนาะ
ที่เดิมเลยที่เดิมเลยหนามบิน
คืนนี้วูคองปิดขาย skin รอราคาขึ้นแค่นั้น
หายแล้วซักกางเกงยีนมาผิดตัวหลุดตูดอีกตัวนี้
เจอใครแน่เลยว่ะกูว่าไอ้ลูกล่างเนี่ยมันไหน
ที่จุดยาวได้ขายไหม
คนเขารู้
อย่าขายอย่าขายอย่าขาย
คนเขาจะหนีเราไป
เปลี่ยนชุด มีที่ใส่เกาะแล้วไง เมื่อไหร่ 75จะออกเนี่ย รอประกอบอยู่เนี่ย
มีนาพี่เดือนสองเดือนสองฮัลโหลคุณอยู่ไหนเนี่ยผมจะเอาคุณเข้าสล็อตเนี่ย
เขาเหินหนีไปหมดเนี่ย
จ่าเหนียว เอ้ยคุณอย่าไปอย่ามาคุณผมอยู่ก่ออย่า อยากเล่นผมอยู่ในเมืองคุณไปพึ่งเกาะอยู่คนโคตรเยอะ
คนมันน่าจะรู้หมดแล้วป่ะเวลาลงเกาะ ลงตอน airdrop อะ
ไปโลกนอกเมืองไปแล้ว
อยู่กับเรามันไม่น่าได้
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมไป airdrop ก่อนเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมไป airdrop แก๊งก่อน
แก๊งนี่โอกาสน้อยจัด
รู้เรื่อง
ตอนนี้ประชาชนรับอยู่ไหมต้องดูในดิสนะพี่ไม่รู้ทีมงานเขาจัดการกันยังไง
ว่าจ่าสิบตำรวจ น้ำเหนียวดูไว้กำลังไล่จับขายานะเว้ย
ผมโดนแล้วครับตลอน้ำเหนียวเมื่อคืน
เป็นไง
ในวงมียาให้ขายตัวหนึ่งนะ
อย่าขายนะ
ขอขาย
อย่าขายอย่าขายเดี๋ยวมันบั๊กมันเป็นบั๊กหรือเปล่า
นายกตามตัวแอนดิวห้องประกาศตาม
เอาแล้ว
เอาแล้วดิวมีคดีอะไร
โดนแน่มึง
ซื้อนอก
เสกเหรอไอ้ดิวมึงเสกเหรอ
ดิวลีใช่เลยอ่ะ
ดิวลีใช่ใช่มึงอ่ะ
โดนแล้ว เฮ้ยเอากุญแจเอ็มมา
โจรปะเนี่ย
เฮ้ยเอาเอกีมาหน่อย
เอก่อนได้ปะ
ที่โดนใบแดงอ่ะรู้จักเปล่าถามก่อน
ไปซื้อของคนที่แชทโปรแล้ว
ไม่ได้หรอกของมันไม่คงไม่ได้รู้ชื่อหรอกไอ้ดิวบอก
เนี่ยก็เป็นแต่แบบเนี้ย
โม
เขาประกาศแล้วดิวโดนใบแดงคืออะไรอ่ะ
พี่ยังไม่ประกาศ
โทษทีเช็คเฉยๆ
แก๊งมอไซค์ซ้ายมือ
นุ่งอ่ะโอ้โหนี่ไง
ไม่มีใครแล้วบอกเฮ้ยผมสงสัยไปก่อนแล้วป่ะพี่
เอาแล้ว
เดี๋ยวออกไปเลยเดี๋ยวออกไปหานายกเลย
ซ้ายมือมีสีชมพูนะ บนเนิน
ไม่ถ้ามันเยอะอย่างนี้ไม่น่าโดนใบหรอกว่ะ
ไอ้เหี้ยโปรแกรมช่วยเล่นเมื่อกี้หรือเปล่ามันเสกของหรือเปล่า
มันเสกของหรือเปล่าใช่ไหม
รับของมา
จะบอกแล้วว่า
เขาเขียนวงเล็บว่าลิงจักจักนี่
รับของใครมาวะ
โจรชัวร์
กูรับเยอะเลยวันหนึ่งอ่ะ
ตอนนั้นแหละ ผมอ่ะ
ถูกเป็นพิเศษป่ะ
ดูในดีซีเดี๋ยว
เขาน่าจะให้มึงจ่ายเงินอ่ะมันไม่น่าได้อะไรหรอกมั้ง
จ่ายเงินค่าอะไรวะ
ค่าของอ่ะ
ต้องนะ ติดต่อที่
ไอ้เชี่ยแม่งเขาไปเล่นลูกนอกเมืองกันหมดชัวร์
สามคนบอกแล้ว
เฮ้ยขอ13ขอ13
สีชมพูไหมล่ะพี่
ขออนุญาต13ขออนุญาต13
ถือไม้ไปเลยพี่บอกเขาด้วย
เล่นคนเดียวพี่เล่นคนเดียวเลย
ขวามือมีน้ำตามีสีเทาด้วยมั้ยนะพี่
ชมพูมาเยอะอยู่สี่คน
ขออนุญาต13ขออนุญาตโชว์ ขอ14ให้ลุม
ให้พี่ดำเล่นให้พี่ดำ
ให้พี่ดำโชว์อ่ะเปิดแล้วเขาเปิดแล้ว
พี่ดำรอเวลาก่อนพี่
ไม่เขาเปิด
พี่ดำอ่ะเฮียยอมได้ไงวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เล่นเฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เล่นขอเข้าวงก่อน
สวนเลยทำไมไม่ได้สวนเลย
ยิงเป็นลูกขนุนเลย
เขาต่อยพี่เรายอมเหรอวะ
เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเก็บ3ให้ดูเดี๋ยวเก็บ3ให้ดู เดี๋ยวเก็บ3ให้ดูเดี๋ยวเก็บ3ให้ดู
มีไอ้นี่นะพี่ MC
ไปเล่นเลยฝั่งนู้นอ่ะ OMC คนเดียวไปเล่นเลย
เดี๋ยวดิมึงรอวงมากันดิ
ไปปิดเขาคน
ไม่มีใครเล่น
เฮ้ยน้องเวอรี่เลดดอทเลดฟอร์ดจะบอกนะสี่แก
อยู่นู่นหมดเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
นี่ไง
เหี้ยเหงาเลย
มีพวกเซนพวกอะไรด้วยนะยังไม่รวมพวกเซนพวกอะไรอีกนะ
เฮียไปรับของโจรมา
ไหนอ่ะคืน
เคน50กับ
เอาไป1ไม้
สวยเอ้ยพี่ดำเล่นนะ หนึ่งนะไม่หนึ่งอะ
เอาไปอีก1ไม้
สองสองสอง
สองแล้วสองแล้วสองแล้วดูไหวไหวชิว
ลำจัด
พี่ลำ
ตาย
สวย
เอ้ยเดียวอ่ะ
เฮ้ยเบื่อว่ะ
ไฮไลท์
แอคใหม่พี่
ไฮไลท์
นี่คือพี่ได้ไฮไลท์เลยป่ะเนี่ยพี่เป็น
รอดูใน TikTok เลยครับช่อง DOV
นานๆทีมีนะอย่างเงี้ยนานๆที
เฮ้ยใครรอขายยา
ขายดิกดขายดิ
ให้กูเหอะไอ้เหี้ย
โอ้โหดูดิเฮ้ยเดี๋ยวมันว้าเดี๋ยวมันว้าเดี๋ยวมันว้าขายคนเดียว
ไอ้กูไอ้
ขอ
เฮ้ยอะไรอ่ะไม่ได้
ถือว่าพี่ขอไอ้เพิ่ม
ฟุกจัดอะไรก็ฝีมือแคปแคปแคปก่อนแคปก่อน
ต้องไปแคปก่อนนะ
ทำไมมันออกได้เลยวะ
ออกได้เดี๋ยว
ออกได้แต่เข้าไม่ได้
ออกได้แต่เข้าไม่ได้
โลกอะไรเนี่ย
ผมไม่รู้ไงคุณ
เดี๋ยวผมไปโจทย์นะพี่
เอดอกมากี่ลูกมีแต่คนโหยหวนเฮ้ยเด้งออกนอกวง
กดผิดกดผิด
นอกเมืองเป็นไงอ่ะกี่แก๊งอ่ะข้างนอกนอกเมืองอ่ะ
เอาเมืองทุกแก๊งพี่
ยกเว้นเรา
ยกเว้นเราแก๊งยกเว้นเรา
คงเล่นแบบ story 50-60 คนนะพี่
ไปดูดิไปดูดิไอ้นั่นน่าจะตก
ดีกว่าชนกับเราอ่ะพี่
เรามันขนาดนั้นเลยเหรอ
ดามลูกศิษย์คิดแคทเฮ้ยพูดอย่างนี้ไม่ได้นะเสียนะเสียหายนะ เสียหายนะพูดดำลูกศิษย์คิดแคทเนี่ยอย่างนี้นะโดนเคหมดนะ
ออกด้วย
อย่างนี้เสียโดนเคมหมดนะอย่างเงี้ย
หมดยังอ่ะของผมหมดแล้วต้องให้ตังค์ใครนะพี่เต้
ไม่ดิพี่ก็เอาตังค์เลยป่ะพี่ส่งแคปพี่ด้วย
จบแคปก่อนครับทุกคน จบแคปจบแคป
ถ้ากับว่าจะได้คนละ250,000ไหม ค่ายา
ไม่ถึงอะไรพี่เงินแดง
ใช่
ไม่พี่บางคนได้